พี่ฝนฝนคะหนูจะไปว่ายน้ำปีนเขาเรียนโยคะปั่นจักรยานแล้วก็ไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ ประจำเดือนหนูมาหนูจะทำยังไงดีล่ะคะ หนูก็ต้องใส่ผ้าอนามัยสอดหรือถ้วยอนามัยค่ะ แต่หนูไม่กล้าใส่ค่ะ หนูกลัวค่ะ ถ้าหนูกลัวหนูไม่กล้าใส่หนูก็นอนอยู่บ้านเฉยๆไปค่ะ รอประจำเดือนหนูหมดแล้วหนูค่อยไปทำกิจกรรมนะคะ พี่ฝนฝนล้อเล่นค่ะ เดี๋ยวพี่ฝนฝนเนี่ยจะสอนใส่ผ้าอนามัยสอดและก็ถ้วยอนามัยใส่ง่ายจนหนูลืมไปเลยค่ะว่าหนูเป็นประจำเดือนอยู่ ผ้าอนามัยสอดสำหรับมือใหม่พี่ฝนฝนก็แนะนำให้เราเลือกเป็นแท่งแบบนี้นะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เวลาใส่เนี่ยก็จะใส่ง่าย แต่ถ้าเราเลือกแบบนี้เวลาใส่ก็จะใส่ยาก เพราะว่าไม่มีแท่งนำร่องนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีแท่งนำร่องให้เราใส่ง่ายขึ้นนะ วิธีการใส่ผ้าอนามัยสอดนะคะ เราต้องล้างมือให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเราก็ดึงเขาออกมาจากถุงพลาสติกแบบนี้เลยค่ะ และตัวเราเนี่ยก็ยกขาข้างหนึ่งพาดชักโครกนะคะ หรือจะทำท่านั่งก็ได้นะ แล้วเราก็เอามือเราเนี่ยข้างหนึ่งจับที่น้องสาวเราเอาไว้นะคะ แล้วมือข้างที่เราจับผ้าอนามัยสอดเนี่ย เราจะจับในลักษณะนี้นะ นิ้วโป้งกับนิ้วกลางนี่นะคะ แล้วเราก็ใส่มาถึงตรงนี้ปากน้องสาวนะคะ แล้วเราก็ทำการดันค่ะ ใช้นิ้วชี้นะคะ ดันเข้าไปแบบนี้ พอดันเข้าไปเห็นไหมคะ ผ้าอนามัยเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในช่องคลอดแล้ว แล้วเราเนี่ยก็ทำการดึงแท่งออกมาค่ะ แท่งนำร่อง เนี่ย แล้วหลายคนสงสัยว่าแล้วเชือกมันจะหลุดไหมคะ ไม่ค่ะ เชือกมันจะไม่หลุดนะคะ มันยาวมากเลยเห็นไหมคะเนี่ย ใส่ไปแล้วมันจะเจ็บไหมคะ ถ้ามันเจ็บแปลว่ามันคาแบบนี้ค่ะ หรือคาแบบนี้นะคะ เราก็ใช้นิ้วดันเข้าไปค่ะ ดันเข้าไปแบบนี้นะคะ เชือกก็ยังยาวอยู่เห็นไหมเนี่ย ถ้าเราดันเข้าไปแบบนี้เราก็จะไม่เจ็บค่ะ และก็มาถึงคำถามยอดฮิตของผ้าอนามัยสอดนะคะ เจ็บไหมคะ ถ้าใส่ถูกวิธีก็ไม่เจ็บค่ะ แต่ถ้ารู้สึกเจ็บเราก็แค่เอานิ้วเนี่ยดันเข้าไปแค่นี้นะคะ เชือกมันจะหลุดเข้าไปไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ยว่าเชือกมันยาวมาก มันจะหลุดเข้าไปได้ยังไงคะ เชือกมันจะขาดง่ายไหมคะ น่ะ ดึงให้ดูเลยนะคะ โอ้ มันขาดยากมากนะคะ เราดึงยังไงคะเนี่ยมันถึงจะขาด มันต้องออกแรงมากนะคะ ก้อนสำลีมันจะไม่ติดอยู่ข้างในหรอคะ มันก็ต้องติดอยู่ข้างในอยู่แล้วค่ะ ถ้ามันไม่ติดอยู่ข้างใน ประจำเดือนมันก็จะไหลออกมานะคะ มันมีเหตุการณ์ที่หลุดเข้าไปจนเอาออกไม่ได้บ้างไหมคะ ไม่น่าจะมีนะคะ หรือถึงต่อให้มีก็หาคุณหมอได้ค่ะ คุณหมอก็จะใช้ครีมดึงออกมาให้นะคะ อุ๊ย แบบนี้น้องสาวหนูจะบริสุทธิ์ไหมคะ ผ้าอนามัยสอดอันนิดเดียว น้องสาวหนูก็ยังใส่ซื่อบริสุทธิ์อยู่ค่ะ บางคนเนี่ยเล่นกีฬาหนักๆทำกิจกรรมผาดโผนมาก น้องสาวหนูก็ไม่เหลือแล้วค่ะ แล้วเวลาเอาออกยังไงอะคะ กลัวมันติดค่ะ เวลาเอาออกนะคะ เราก็ดึงเชือกออกมาค่ะ แค่นั้นเอง ถ้าประจำเดือนมาเยอะมันจะไม่ไหลออกมาแล้วคะ ผ้าอนามัยสอดก็เหมือนผ้าอนามัยแผ่นค่ะ มีแบบมามากและมาปกติ ถ้าเรามาเยอะเราก็เลือกใส่แบบมามาก หรือเปลี่ยนบ่อยๆหน่อยก็ได้ค่ะ พี่ฝนฝนก็เคยเจอเหตุการณ์ที่ว่า มาเยอะมากๆ แล้วเราไม่ได้เตรียมตัว เราก็แค่เปลี่ยนบ่อยแค่นั้นละค่ะ อันตรายไหมคะ ถ้าใส่ถูกวิธีเปลี่ยนทุก 4 ชั่วโมงไม่อันตรายค่ะ ดีซะด้วยไม่เลอะกางเกงทำอะไรก็คล่องตัว ผ้าอนามัยสอดใส่นอนได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ห้ามใส่นอนเด็ดขาดเลยนะคะ ผ้าอนามัยสอดเนี่ยไม่ควรใส่เกิน 4-6 ชั่วโมงนะคะ ผ้าอนามัยสอดเนี่ยควรเปลี่ยนทุก 4-6 ชั่วโมงนะคะ ไม่ควรใส่นานเกินกว่านี้นะ เสี่ยงติดเชื้อในกระแสเลือดนะ มาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะซึมซับได้ดีขนาดไหน อันนี้เป็นแบบปกตินะคะสมมุติว่านี่คือประจำเดือนของเรา นี่คือน้ำแดงนะคะ น่าจะเจาะรูเล็กเกินไปนะคะ นี่เวลาประจำเดือนเราหยดนะคะ ดู ประจำเดือนเราก็จะหยดแบบนี้ แล้วผ้าอนามัยก็จะซึมซับเอาไว้แบบนี้ เห็นไหม ประจำเดือนเราจะค่อยๆไหลนะคะ ไม่ได้ไหลทีเดียวเหมือนเปิดก๊อกน้ำนะคะ ดูการซึมซับของเขาสิ เนี่ย เวลาประจำเดือนเราไหลก็จะไหลแบบนี้แหละค่ะ แมะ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  นี่โดยประมาณนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ อุดรอยรั่วได้ดีขนาดไหน ไม่ไหลลงมาเลอะเลยค่ะ โอ้ยสบายมากนะคะ แบบนี้ ยกเว้นคนที่ประจำเดือนมามากๆนะคะ อันนั้นเราก็อาจจะต้องไปใส่แบบมามากนะคะ แบบมามากก็จะหนาขึ้นมานิดนึงค่ะ นิดเดียวนะคะ ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ แล้วเวลาเอาออกยังไงอะคะ กลัวมันติดอะค่ะ หนูก็ดึงเชือกสิคะลูก ดึงเชือกออกมาแบบนี้นะคะ ดึงเชือกปื๊ดออกมานะคะ อ่ะ เห็นไหม แค่นี้ก็หลุดแล้วค่ะ ดึงปุ๊บน้ำแดงไหลเลยนะคะ เหมือนชีวิตจริงมากเลยนะคะ ใส่กลับเข้าไปค่ะ ดึงออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผ้าอนามัยสอดเนี่ยเขามีไว้เพื่ออุดไม่ให้ประจำเดือนมันไหลออกมานะคะ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ดึงออกมาเสร็จ อย่าทิ้งแบบนี้นะคะ คนอื่นมาเห็นก็จะดูไม่งามนะคะ ห่อกระดาษทิ้งให้เรียบร้อยเหมือนผ้าอนามัยแผ่นนั่นแหละค่ะ
วิธีการห่อผ้าอนามัยสอดนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยดึงออกมาแล้วอย่างนี้นะคะ โอ้ เห็นไหมคะ เขาก็จะมีความบวมนะคะ เราก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ห่อก่อนค่ะ ห่อยังไงก็ได้นะคะ ให้ดูไม่น่าเกลียดเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้กระดาษอีกทีหนึ่งค่ะ ห่อเข้าไปแบบนี้นะคะ ห่อให้เล็กๆนะคะ นี่ ห่อแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เล็กน่ารักแล้วก็ค่อยทิ้งถังขยะนะคะ
ใส่ไปแล้วมันจะหลุดไหมคะ มันก็มี2กรณีที่หลุดค่ะ 1 ใส่ไม่ถูกใส่ไม่เป็น และเราไม่ได้ใส่กกน.ใส่ไปมันก็เลยหลุดออกมาหล่นลงพื้นนั่นเองค่ะ 2 ช่องคลอดหลวม อันนี้ก็อาจจะต้องไปทำรีแพร์ตกแต่งน้องสาวนะคะ แล้วเวลาเข้าห้องน้ำล่ะคะทำยังไง เราก็จับเชือกเอาไว้สิคะ จะได้ไม่สกปรก ถ้าเราไม่จับเชือกเอาไว้มันก็สกปรกสิคะ ของของเราไม่ต้องรังเกียจค่ะ ผ้าอนามัยสอดใส่ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ ประมาณ 13-14 ก็น่าจะใส่ได้แล้วนะคะแม่ไม่ให้หนูใส่ค่ะ แม่ไม่ให้หนูใส่หนูก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ของของหนูค่ะ ข้อดีของผ้าอนามัยสอดนะคะ ใส่ง่ายใส่สบายเหมือนไม่ได้ใส่ ทำกิจกรรมอะไรก็ได้ ว่ายน้ำปีนเขาเป็นเชียร์ลีดเดอร์ได้หมดเลย แล้วก็เล็กพกพาง่ายค่ะ ไม่มีใครรู้ด้วยนะคะว่าเราเนี่ยเป็นประจำเดือน ไม่ต้องแกะเสียงผ้าอนามัยแควกๆด้วย ใส่กางเกงแนบเนื้อก็ไม่มีใครเห็นนะคะ ข้อดีมีแล้วก็มีข้อเสียค่ะ ข้อเสียเขาก็มีนะคะ 1. แพง 2. ใส่ได้ไม่เกิน 4-6 ชั่วโมงนะคะ เพราะถ้าใส่นานกว่านี้เสี่ยงติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ และห้ามใส่นอนเด็ดขาดนะคะ เพราะเวลาที่เรานอนเนี่ยเรานอนเกิน 6 ชั่วโมงอยู่แล้วค่ะ ส่วนใครที่ชอบใส่แบบสอดนะคะ ก็ยังมีอีกทางเลือกค่ะ ก็คือถ้วยอนามัยนะคะ วิธีการใส่ถ้วยอนามัยนะคะ ให้เราเนี่ยนั่งที่ชักโครกนะคะ แล้วเราก็ห่อเขาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆดันเข้าไปนะคะ ในน้องสาวเรา พอดันเข้าไปมันก็จะกางออกมาแบบนี้เลย ถ้วยอนามัยแนะนำว่าอายุ 20 ขึ้นไปค่อยใส่นะคะ ทำไมล่ะคะ เพราะถ้าหนูยังไม่ถึง 20 น้องสาวหนูก็เล็กอยู่ มันก็ใส่ยากใส่ไม่ได้ใส่ไม่เข้านะคะ ข้อดีของถ้วยอนามัยใส่ได้ยาวนาน 12 ชั่วโมงเลยค่ะ อุ้ยแล้วมันจะไม่ไหลไม่หกออกมาหรอคะ ไม่ค่ะ อุดรูแล้วนะคะ อยู่ในถ้วยเลยค่ะ ไม่ขยับไปไหนเลยค่ะ แล้วมันจะไม่ไหลย้อนกลับแบบนี้หรอคะ มันก็ไม่ไหลย้อนกลับแบบนั้นนะคะ ใส่นอนก็ได้นะ ไม่ไหลย้อนกลับด้วยนะคะ ไม่ต้องพกหลายอันด้วย ใช้อันเดียวเนี่ยแหละค่ะ แล้วจะเปลี่ยนยังไงล่ะคะ พอครบ 12 ชั่วโมงนะคะ หนูก็ไปนั่งที่ชักโครกนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงออกนะคะ ดึงออกมาแล้วก็เทใส่ ฉีดน้ำล้างแล้วก็ใส่กลับเข้าไปได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ซื้ออันเดียวเนี่ยใส่ได้ยาวนานหลายปีเลยค่ะ แล้วก็ไม่เหม็นไม่อับชื้นด้วยนะคะ ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ด้วยค่ะ ปลอดภัยไม่เสี่ยงติดเชื้อเหมือนผ้าอนามัยสอดนะคะ ผ้าอนามัยสอดเนี่ยใส่ได้ไม่เกิน 4-6 ชั่วโมงนะ แต่ถ้วยอนามัยเนี่ยใส่ได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงเลยค่ะ ข้อดีเยอะขนาดนี้ก็มีข้อเสียเหมือนกันค่ะ ข้อเสียคือใส่ยากมาก กว่าจะเจอไซส์ที่เหมาะสมกับตัวเองก็ต้องซื้อหลายอันอยู่นะคะ แต่ถ้าใส่เป็นแล้วคือดีมากค่ะ วิธีการดูแลรักษานะคะ หลังจากที่เราประจำเดือนหมดแล้วเนี่ย เราก็ล้างน้ำสบู่ทำความสะอาดค่ะ แล้วก็ไปต้มในน้ำร้อน 5-10 นาทีเพื่อฆ่าเชื้อนะคะ ฟังดูยุ่งยากจังเลยค่ะพี่ฝนฝนค่ะ แต่ถ้าใส่เป็นคือดีมากค่ะ ใครที่ใส่ถ้วยอนามัยหรือผ้าอนามัยสอด ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยเรื่องผ้าอนามัยสอดก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะ พี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ